แนวรับคือราคาที่ถูก แนวต้านคือราคาที่แพง คลิปนี้ก็แพมจะมาขยายคำนี้นะคะทุกคนสำหรับท่านที่มาเป็นเทรดเดอร์ค่ะนะหลายคนอาจจะเป็นมือใหม่แล้วก็ยังไม่เข้าใจศัพท์คำว่าแนวรับคืออะไรและแนวต้านคืออะไรนะคะในการวิเคราะห์กราฟแต่ละวันค่ะโค้ชแพมก็จะหาแนวรับและแนวต้าน แนวรับหมายถึงราคาที่ถูกที่สุดนะคะในวันนั้นนะคะ เช่นโค้ชแพมคาดการณ์ว่าวันนี้กราฟนะคะจะมีโอกาสดันราคาขึ้น แล้วก็มีโอกาสที่แท่ง day จะจบเขียวโค้ชแพมก็จะไปหาแนวรับค่ะ แนวรับที่โค้ชแพมคาดการไว้นะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวรับ H1 และแนวรับ H4 ค่ะ และหลังจากนั้นค่ะโค้ชแพมก็จะรอให้กราฟวิ่งไปที่ราคาโซนนั้น และโค้ชแพมก็จะเข้าทำการซื้อ และเมื่อกราฟนะคะมีการดันราคาขึ้นไปแล้วก็นะคะราคาเริ่มสูงขึ้นโค้ชแพมก็จะมีการขายค่ะ การขายคือการปิด position แล้วทำกำไรเข้ากระเป๋านี่คือการนะคะเข้าซื้อที่แนวรับแล้วไปขายที่ราคาแนวต้าน หรือว่าราคาที่สูงนั่นเองค่ะ ส่วนราคาแนวต้านก็คือราคาที่สูงของวันนั้นๆนะอย่างที่โค้ชแพมบอกไปข้างต้นว่าโค้ชแพมก็จะเลือก time frame H1 และ time frame H4 เป็นหลักค่ะ และแนวต้านราคานี้นะคะก็ถือว่าเป็นราคาที่สูง และเมื่อกราฟเป็นราคาที่สูงแล้วค่ะโค้ชแพมก็จะเลือกเข้าไป sell นะเพราะว่าการเทรด Forex ค่ะสามารถได้ทั้งซื้อและก็ได้ทั้ง sell ได้ทั้ง buy แล้วก็ได้ทั้ง sell ว่างั้นนะคะเมื่อราคาตรงนี้ค่ะเราก็จะกดหน้า sell และกราฟกดหน้า sell แล้วกราฟก็จะมีแท่งแดงลงมา และเมื่อแท่งแดงลงมาตรงนี้ค่ะ เราก็จะมาปิดกำไร ซึ่งตรงนี้แหละจะทำให้เราสามารถทำกำไรได้ 2 หน้าทั้งฝั่งแนวรับขา buy และทั้งฝั่งแนวต้านขา sell ค่ะนะสำหรับนะท่านไหนที่สนใจในเรื่องของการเทรดค่ะ สามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่นะคะเพจแม่บ้านเทรด Forex ช่องทาง TikTok รวมทั้งช่องทาง YouTube ซึ่งก็แพมได้สอนฟรีๆที่ช่องทาง YouTube มาแล้ว 6 ปีค่ะ มีมากกว่า 4,000 ถึง 5,000 คลิปนะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้เลยนะ พิมพ์คำว่าแม่บ้านเทรด Forex นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook และก็ช่อง TikTok นะคะ และขอบคุณทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่น่ารักน่ารัก แล้วก็แพมจะแบ่งปันความรู้ดีๆ และวิธีการทำเงินสามารถติดตามไลฟ์สดได้ที่ก็แพมไลฟ์สดสอนเทรดนะคะ มาแล้ว 6 ปีนั่นเองค่ะ ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ